ทหารกองกำลังกะเหรี่ยงคาเรนนีร่วมกับฝ่ายต่อต้านยังคงสู้รบกับทหารเมียนมาอย่างหนักในพื้นที่เมืองผาซองอำเภอผาซองจังหวัดลอยก่อรัฐคาเรนนีในประเทศเมียนมาเมื่อวานสามารถจับเฉลยศึกทหารเมียนมากองพันทหารราบที่515และ516ได้58คนค่ะ ตอนนี้ถูกนำตัวไปสอบปากคำที่บ้านแม่แสะตรงข้ามอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีรายงานว่าขณะนี้ฝ่ายต่อต้านบุกโจมตีทหารเมียนมาที่ค่ายผาซองต่อเนื่องทั้งการซุ่มยิงใช้อาวุธประจำกายและการใช้โดรนติดอาวุธเข้าไปทิ้งระเบิด แต่ทหารเมียนมายังไม่ยอมแพ้และรักษาฐานที่มั่นเอาไว้คาดว่าอีกไม่เกิน1สัปดาห์น่าจะสามารถยึดค่ายผาซองได้เพราะขณะนี้ทหารเมียนมาเหลือไม่ถึง100นายและขาดกำลังสนับสนุนรวมไปถึงขาดอาหารและอาวุธ ส่วนสถานการณ์ตามแนวชายแดนด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนการค้าชายแดนยังเป็นปกตินะคะช่องทางการค้าบ้านเสาหินตำบลเสาหินอำเภอแม่เสรียงช่องทางการค้าบ้านห้วยต้นนุ่นตำบลแม่เงาอำเภอขุนยวมก็ยังส่งออกสินค้าและนำเข้าได้เป็นปกติเพียงแต่ว่ามูลค่าการค้าไม่มากเหมือนก่อนที่จะมีการสู้รบกันค่ะ
ส่วนชายแดนด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงวันนี้ยังไม่ได้ยินเสียงปืนระหว่างทหารเมียนมากับกลุ่ม KNU นะครับชาวเมียนมาข้ามสะพานมาทำบัตรผ่านแดนเพื่อซื้อสินค้าในฝั่งไทยตามปกติครับขณะที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูยังคงตรึงกำลังตลอดชายแดนไทยเมียนมานะครับโดยเฉพาะบริเวณ สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่1และแห่งที่2ครับ มีรายงานแจ้งนะครับว่าทหารเมียนมากว่า100นายของค่ายผาซองที่หนีมาอยู่บริเวณสะพานไทยเมียนมาแห่งที่2ขุดสนามเพลาะเสร็จแล้วแล้วก็ยังรอความหวังให้กองทัพเมียนมาส่งกำลังเข้ามาช่วยครับซึ่งผู้นำกะเหรี่ยง KNU ขอให้ทั้งหมดยอมมอบตัว
ขณะเดียวกันนะคะพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางไป ตรวจราชการที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่1บ้านริมเมยตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากไปตรวจเยี่ยมการทำงานของเจ้าหน้าที่และหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อรับมือกรณีมีผู้หนีภัยข้ามมาเขตไทยและดูแลความปลอดภัยรวมไปถึงทรัพย์สินของราษฎรชาวไทยค่ะ